ครับกลับเข้ามาสู่ในช่วงที่ 1 ของรายการครับในช่วงของเปิดประเด็นเปิดมุมมองนั่นเองครับและเรายังเกาะติดเรื่องราวของศาสตร์แห่งความสำเร็จกันต่อครับซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับธุรกิจพอสมควรเลยนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวของนิสัยทำงานเกินเงินเดือนโอ้โหถ้าพูดแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าผู้ประกอบการหรือผู้บริหารหลายๆท่านต้องชอบแน่เลยแต่ถ้าเกิดมีพนักงานที่เป็นแบบนี้แล้วไม่มีจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างกับธุรกิจ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกับท่านทัศกร ณัชกรุตครับ ท่านดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ของบริษัท GoCast Marketing จำกัดครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการนี้นะฮะท่านครับถ้าเรามองเรื่องราวของนิสัยการทำงานเกินเงินเดือน ถ้าเรามองในหมวกของเจ้าของบริษัท ถ้าผมเป็นผมชอบ <laughs> แต่ถ้าเรามองในเรื่องราวของในองค์กรเราถ้าไม่มีเลยล่ะ จะเป็นปัญหาไหม แล้วถ้าเกิดเป็นปัญหาเรานี้แล้วเราจะเริ่มแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรครับ
ถ้ามีปัญหานั่นแสดงว่า vision เราเนี่ย กับ เราต้องแก้ที่ตัวเราเองก่อนเลย
ครับ
ในการที่จะเปรียบเหมือนกับเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคล ต้องดูว่าในบุคลิกเขาหรือการงานที่เขาทำนั้นน่ะเราก็จะต้องดูเขาเรียกว่ามีใจจดจ่อ นะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในหัวข้อของความสำเร็จด้วย
ครับ
ใจจดจ่อคือรู้ว่าใครเนี่ยทำงานมีประสิทธิภาพอย่างไร
ครับ
แล้วก็ในเนื้องานนั้นที่เราผูกพันในการทำงานอยู่ตลอดเวลาถ้าเราเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนเราจะต้องมีความรักในงานที่เราทำถูกไหม
ครับ
เราก็ต้องมองเห็นว่างานนั้นเนี่ยเหมือนอย่าง ถ้าเรารักเนี่ยเราก็จะทำได้ มากขึ้น
ครับ
เราได้ทำได้ดี
อืม
คุณจะสังเกตได้ว่าหลายเทปที่สัมภาษณ์ผม
ครับ
รวมทั้งสัมภาษณ์ลูกชายผม
ครับ
จะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยจะมอบหมายงานแต่ละหน้าที่แต่ละตำแหน่งให้นะหมายถึงว่าเขารักงานของเขา
ครับ
มันจะเป็นเชี่ยวชาญอยู่ในหน้าที่ของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เขาทำงานได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็รักในงานที่เขาทำเขาก็จะทำงานโดยไม่ได้คิดว่านี่คือเงินเดือนหรือว่าจะต้องได้เท่าไหร่ถึงจะทำเพราะถ้าเรารักแล้วเหมือนกับโอ้โหถ้าจะฟรีเราก็ไปให้
ครับ ครับ
เราก็ทำให้แต่ถ้าเหมือนมันรู้สึกว่าฝืนใจแล้วเงินเดือนเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ครับ อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ครับ
เรา เหมือนกับผู้จัดการฝ่ายบุคคลนั้นแหละว่า เรามอบหมายงานนั้นน่าถูกคนไหม
ครับ
ถ้าถูกคนมันก็จะแทนที่จะ เป้าหมายเนี่ยมันแทนที่จะงานนี้จะสำเร็จภายใน3 เดือน
อืม
มันอาจจะเป็น6 เดือนซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่เรามากขึ้น
ครับ
นั่นหมายถึงต้นทุนหรือการวิเคราะห์การ ทำให้เหมือนกับต้นทุน เราคลาดเคลื่อนทำให้เราประสบความล้มเหลวได้ มันอยู่ที่ตรงนี้ฮะเนื้องานนั้นนะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น
อืม ครับ ครับ
กับเป้าหมายสำคัญที่เรามอง
ฮะ
กับเนื้องานที่เขาทำเราก็จะสังเกตได้ครับ
ฮะ
เขาตุตือรือร้นในการทำงานไหนเห็นไหมหนึ่งในประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีไหม
ฮะ ครับ อืม
เขาก็มีการ มีความใจจดใจจ่อมีความรัก ในงานแม้แต่เวลาเลื่อน ไม่ใช่ว่าต้องรอเวลาตอกบัตรอย่างเดียว
ครับ
ทำไปโอ้โหเลิกงาน6 โมงเย็น5 ทุ่ม4 ทุ่มเขายังนั่งทำของเขาอยู่นั่นคือเขามีนิสัย
อืม อืม
ซึ่งบุคคลที่มีนิสัยตรงนี้เนี่ยคือการทำซ้ำๆ
ครับ
ซึ่งเราเรียนรู้ด้วยการที่เรียนรู้เขาว่าไอ้6 เดือนปีหนึ่งที่ทำงานด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้สม่ำเสมอ
ครับ อืม
นั่นคือเขามีนิสัย
ครับ
ที่แบบว่ามีพฤติกรรมในการที่ทำงานซึ่งมันไม่ได้มองที่เงินเดือนแล้ว
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละนะ ผู้นำนั้นนะถ้าเรามองเห็นบุคคลเหล่านี้เราต้องคีบไว้อะเราจะต้องแบบเพิ่มเงินเดือนให้เลยรักษาเลย
อืม รักษาเอาไว้เลย อืม
แล้วก็ป้อนงานหรือให้เขารับผิดชอบที่เหนือขึ้นเขาก็จะได้ควบคุมแทนเรา
อืม
ในการที่ถ่ายทอดคำพูดหรือการทำงานนิสัยเนี้ยให้กับบุคคลอื่นๆแทนเรา
อืม ครับ
นี่คือนิสัยทำงานเกินเงินเดือนมันก็จะเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพครับ
ในหมวกของเราในฝั่งของผู้บริหารเองนะครับ เรื่องราวของการทำงานภายในองค์กรของเราเนี่ยเราอาจจะมีทั้งบุคคลที่มีอุปนิสัยในการที่ทำงานเกินเงินเดือนทำงานหนัก แล้วเราก็จะมีอีกมุมหนึ่งสำหรับคนที่
เขตค้าน
ตรงข้ามกันนะฮะกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยเราแก้ปัญหายังไง
ใช่ใช่ใช่ ความกระตือรือร้นเขาเรียกว่ามันจะมีว่าอยู่ที่เราบริหารว่าเราคีปคนเหล่านี้ ในด้านที่บวกเนี่ยมีมากขึ้นกว่าเนี่ยคนเหล่านี้ที่แบบว่าขี้เกียจหรืออะไรมันจะถูกสังคมลงโทษเองถูกกลุ่มเพื่อนร่วมงานที่แบบว่าเขาจะต้องปรับตัวเหมือนกับเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามเอง
ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดในองค์กรนั้นเนี่ยมี ปริมาณของคนขี้เกียจมากมันจะต้องวิเคราะห์ถึงเจ้าของผู้ประกอบการแล้วครับคุณได้มีใจจดจ่อไหมล่ะคุณได้มีการติดตามประเมินผลคุณมีเป้าหมายที่สำคัญที่แน่นอนที่คนอื่นต้องเดินตามคุณแล้วคุณ
อืม อืม
ได้ไปชี้ให้เขาเห็นไหม
ครับ
หรือพัฒนาองค์กรอะไรต่างๆคุณมองตรงนั้นไหม
ครับ
ถ้าคุณมีนะครับมันก็ต้องเห็นจุดบกพร่อง
ครับ
นะฮะแล้วเราก็พัฒนา
อืม
นะครับบางจุดที่การพัฒนาเราพูดเนี่ยเขามองไม่เห็นภาพเราอาจจะยกไปในเรื่องของอีกที่หนึ่งแล้วเขามองเห็นมันถึงมีการไปดูงานไง
อืม ครับ
ไปดูงานต่างประเทศไปดูงานอะไรต่างๆ
อืม
นะครับ หรือไปดูในกลุ่มของบริษัทอื่นเขามีการรวมพลังกันยังไง แล้วก็เขาก็จะได้ไปมองเห็นเขาก็จะได้พัฒนาตัวเขา
ครับ
นี่คือหน้าที่ของผู้นำฮะผมมองว่า
ฮะ
นะแต่ในความสำเร็จจำเป็นต้องมีนิสัยการทำงานเกินเงินเดือน
ครับ อืม
ทำงานเหมือนอย่างผมเนี่ยเหมือนอย่างแฟนผมเนี่ยทำงานโอ้โหรับโทรศัพท์บางทีกว่าจะทำใหม่ๆฮะตีสี่แทบจะลุกล้มทั้งยืนเลย
ฮะ ฮะ
ยอดอะไรต่างๆที่เข้ามาคือทำงานเกินเงินเดือนไม่ได้มองว่าอันนี้เช้าค่ำอะไรต่างๆครับ
ครับและนี่คือเรื่องราวของการเปิดประเด็นที่เราได้พูดคุยกันนะครับในหัวข้อของศาสตร์แห่งความสำเร็จนั่นเองแต่เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาดูว่าอาวุธที่นำมาใช้ ต้องใช้อาวุธอะไรเพื่อนำมาใช้และเพื่อธุรกิจของเราขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ